เอาครับผมวันนี้พามาดูแนวเขตเวนคืนถนนทางหลวงชนบทนะฮะ ใกล้เข้ามาจริงๆแล้วนะครับตอนนี้ทีมสำรวจก็ได้ปักหมุดปักแนวเพิ่มเติม ใหม่ๆมาดๆครับเพิ่งเทปูนไปไม่กี่ชั่วโมงนี่เองฮะ MH39 ครับ น่าจะเป็นรหัสในการ เซอร์เวย์หรือว่าส่องกล้องหรือเปล่านะฮะ ถ้าโฉนดเสร็จนี่ก็ น่าจะเป๊ะเลยว่า2ไร่กี่งานกันแน่นะครับ วัดดูคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ2ไร่2งาน นะฮะ หน้าฉากแปลงนี้นะครับ หน้าฉากแปลงนี้เนี่ย70เมตรเลยนะครับ ที่2ไร่2งานหน้าฉาก70เมตรนี่ก็ ถือว่าสวยงามนะครับ ถือว่าสวยงามอีกแปลงหนึ่งเป็นแปลงเล็กที่อยู่ ที่ติดเขต เวนคืนนะครับสี่เลนเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะนะครับ มีไม่กี่แปลงนะครับ ก็นำเสนอแปลงนี้แล้วกันว่า มันสวยยังไงนะครับ เท่าที่บอกครับ สวยนะครับแปลงนี้แนวเขตก็ทางหลวงก็ปักให้เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะนี่คือฝั่งหน้าฉากที่ติดถนน สี่เลนตัดใหม่นะฮะ ทางเจ้าของก็ กลัวโฉนดหายครับทำเหล็กมาครอบให้เรียบร้อยนะฮะ นี่เป็นวิวด้านล่างด้านหลังนะฮะ ที่ดูว่ากว้าง70เมตรนะครับแล้วก็จะยาวไปด้านหลังสักหน่อยนั่นแหละนะฮะ มาดูมุมสูงบ้างนิดหน่อยนะฮะนี่คือ บรรยากาศโดยรอบนะฮะด้านหน้าของที่2ไร่2งาน โอ้โหวิวอย่างสวยฮะ แม่ ดูฮะแนวเขตนะฮะ นี่มาแล้วครับข้อดีของที่แปลงนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หน้าฉากเกือบ70เมตรนะครับในพื้นที่2ไร่ ติดถนนสี่เลนตัดใหม่นะครับ ข้อดีนี้ก็คือที่แปลงเล็กนะเส้นนี้จะไม่ค่อยมีแล้วนะฮะแล้วก็หน้าฉากกว้างๆแบบนี้ ต้องนำเสนอแปลงนี้แหละนะฮะว่ามีไม่กี่แปลงครับที่2ไร่กว่าๆติดถนนเส้นสี่แยกโพนทรายไปสะพานนะครับมีไม่กี่แปลงนะครับที่เป็นแปลง2ไร่หรือว่าไร่กว่าๆอย่างเงี้ยปกติจะเป็นแปลง7ไร่8ไร่ถึง10ไร่นะครับแล้วก็จะไม่ค่อยมีคนขายในช่วงนี้ด้วยนะฮะ ส่วนข้อเสียนะครับหรือว่าจุดด้อยก็มีนิดหน่อยครับ นี่ไงครับ จะมีพื้นที่ต่างระดับเพื่อนอยู่นะฮะ ประมาณเกือบ3งานครับที่เป็นที่นาอยู่นั้นจะต่ำกว่าถนนหน่อย นะครับแต่ว่าที่เกือบอีก2ไร่เนี่ย จะสูงนะครับเท่าๆกับถนนนะฮะอีก2ไร่ นะอีกเกือบ2ไร่นั่นแหละนะฮะอีก2งานกว่าๆเกือบ3งานเนี้ยนะฮะ จะตามหน่อยนะครับที่เป็นทุ่งนาอยู่ตรงโน้นนะฮะ แนวเขตก็คือแนวเขตต้นกล้วยนะครับ แนวเขตต้นกล้วยแล้วก็ จะมีเสาอยู่ตรงนู้นนะฮะนี่ไงครับแนวเขตด้านหลังนะฮะ ถ้าถนนสร้างเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ที่โซนนี้ จะพุ่งขึ้นทันทีนะครับ เนื่องจากเจ้าของที่จะขายก็มีน้อยนะครับ ส่วนคนที่ขายก็ จะตั้งราคาอีกราคาหนึ่งแน่ๆแหละนะฮะเพราะฉะนั้นแปลงนี้ครับท่านที่กำลังมองอยู่ สนใจ อย่าตัดสินใจงานครับ ฝั่งตรงข้ามกับที่2ไร่2งานที่จะขายนะฮะ เจ้าของสวนก็ได้ปลูกพะยูงนะฮะ พะยูงเป็นพันๆต้นเลยนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นสารพีนะครับเนี่ย น่าจำไม่ผิดนะครับเนี่ยเป็นป่าพะยูงป่า พะยูงไหหลำนะครับ อีก 3-4 ปีตรงนี้เขียวขจีแน่นอนนะฮะ แล้วเจ้าของที่แปลงนี้นะครับแปลงที่ปลูกพะยูงเนี่ย มีโครงการจะทำเป็น ร้านกาแฟนะครับเมื่อต้นพะยูงใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะทำเป็นร้านกาแฟให้ลูกค้านั่งใต้ต้นพะยูง นี่นะครับได้ปลูกมา เกือบปีแล้วนะฮะ 4-5 เดือนแล้วนะฮะ น่าสนครับเป็นนี้น่าลงทุนอยู่นะฮะเป็นฝั่งขาออกนะครับถ้ามาจาก สะพานไทยลาวนะครับหรือว่าสะพานมิตรภาพแห่งที่2ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่แปลงนี้จะอยู่ซ้ายมือนะครับเมื่อเดินทางมาประมาณ9กิโลเมตรนะฮะ ห่างจากสี่แยกโพนทรายประมาณสัก เกือบ4กิโลนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สนใจครับ ต่อรองได้นะฮะมัดจำได้ ระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับคนขายก็น่าจะยินยอม นะฮะ อย่าตัดสินใจช้านะครับเฮียครับ